สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 13 กันยายน 2566 จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วจ้า เป็นจังใดแน่เนาะ มีคนฝันเด็ดฝันดีฝันดังฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่งบ่น้อ อย่าลืมเม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อนแหน่เด้อจ้า ฝนตกพี่น้อง รู้สึกว่าอาทิตย์นี้ฝนตกดีเป็นตาหน่ายจ้า หนถอกหนทางก็โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย ปานอุกกาบาต เดินทางไปไสกะระมัดระวังเด้อพี่น้องจ้า ขับกะให้ระมัดระวังจ้า ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ คลิปนี้สาวบ้านนากะมีตัวเลขมาฝากมาต้อนจ้า เป็นตัวเลขของทางหลวงพี่มีเซ้นส์พุ้นเด้อพี่น้องจ้า หลวงพี่มีเซ้นส์ก็ยังเป็นตัวเลขบอกบุญเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากสร้างอยากแปลงอยากช่วยสร้างกำแพง หรือว่าในหลายแนวหลายๆอย่างอยู่ทางวัดทางวา สาวบ้านนากะปักหมายเลขบัญชีอยู่เนาะค่ะ ในกระดาษที่บอกตัวเลขเด้อจ้า คลิปนี้มีสองอาจารย์จ้า เป็นตัวเลขของหลวงพี่มีเซ้นส์ แล้วก็ตัวเลขจากเซียน กทม. ตัวเลขทางเซียน กทม. นี่ฟันเม็ดเดียวบน แล้วก็เม็ดเดียวล่างจ้า บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เม็ดเดียวโคโลพี่น้องจ้า สำหรับเลขวิ่งทางเซียน กทม. จับตาดีๆเด้อค่ะ เลขวิ่งเพิ่นก็ยังบ่พลาดจ้า อย่าลืมเด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้นำแน่จ้า รู้สึกว่าทางเจ้านายใหญ่เพิ่นปิดกั้นหลายหลายพี่น้อง แฟนช่อง FC ผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็น จักสิว่าจังใดจ้า เฮ็ดจังใดติงคิงบ่ได้พี่น้อง เจ้านายใหญ่เพิ่นจอบดีดีจ้า จอบบ่หยังเด้จ้า จอบถ้าปิดกั้นพี่น้อง แล้วก็จอบบ่ให้พี่น้องเห็นนี่ล่ะจ้า เอา ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดแชร์ออกไปจ้า บ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนจ้า มักอาจารย์ใดจัดอาจารย์นั่นตามคำเรียกร้อง ทางเลขหลวงพี่มีเซ้นส์ก็ปล่อยมาแล้วจ้า ให้ FC แฟนช่องนำไปพิจารณาจอบซอมเนาะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 เอาแนวทางของเซียน กทม. ไปก่อนจ้า เพิ่นให้วิ่งบนเม็ดเดียวฟันขาดคือ 3 เม็ดเดียวตัวเดียวโคโลแข็งๆพี่น้อง สำหรับเลข 3 ตัวเม็ดเดียวคือ 083 083 083 เม็ดเดียวนี่ เพิ่นบ่ตัดให้เด้จ้า แต่ว่าสาวบ้านนากะอยากให้พี่น้องแฟนช่อง FC ตัดเล่นนำแน่จ้า ตัดเล่นคือ 8338 8008 หรือ 3003 เม็ดเดียวโคโลพี่น้อง ให้ตัดเล่นนำแน่เด้อค่ะ สำหรับเลขล่าง เพิ่นให้ฟันขาดตัวเดียววิ่ง 0 เม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆ คือกันพี่น้อง จับให้หางเดียวคือ 50 โตเดียวเม็ดเดียวโคโลพี่น้อง 5005 นี่ก็ไปชนกับตัวเลขของคนฝันแม่น 560 อยู่เด้พี่น้อง โอ้ เลขตัวนี้รู้สึกว่าสิมุดขี้ดินแก่นบ่ได้เด้อค่ะ แว่วๆ มาชนหลายอาจารย์หลายสำนักคือกัน ให้ฟ้าวไปหามุดขี้ดินแก่นไว้ บ่นั้นก็ฟ้าวไปจับฉลากกินแบ่งไว้พี่น้องจ้า ค่าแม่นดวงสมพงษ์กันเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตัวเลขของหลวงพี่มีเซนส์ ตัวเลขของหลวงพี่มีเซนส์ งวดหว่างหั้นสาวบ้านนาบ่ได้ปล่อยจ้า เพราะว่ายากหลายแนวหลายอย่าง งวดนี้ก็ไปนำมาได้ประมาณนี้ก็เลยนำมาเว้ามาฝากมาต้อน สำหรับตัวเลขของหลวงพี่มีเซนส์นี่เป็นตัวเลขบอกบุญพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากร่วมบุญกะตามในกระดาษที่สาวบ้านนาปักหมายเลขบัญชีเนาะค่ะเนาะ ร่วมบุญร่วมสร้าง ทางวัดกะยังขาดทุนหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ขาดทุนทรัพย์สร้างเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นกำแพงเนาะค่ะ แล้วกะถนอกถนนในวัดในวาเนาะพี่น้อง ทางหลวงพี่เพิ่นกะยังสร้างยังแปลงคือเก่าอยู่ ผู้ใดอยากเดินทางเนาะค่ะ ไปกราบไปไหว้ทางท้าวเวสสุวรรณโณ ปรางประทานพร กะสามารถเดินทางไปกราบไปไหว้ได้เด้อค่ะ ไปขอพรได้จ้า ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 หลวงพี่มีเซนส์เพิ่นก็ให้มาแบบนี้เด้อพี่น้อง ให้มาคือบนล่าง นี่คือบนล่างรวมเลยเด้อพี่น้อง 932 932 แล้วก็ 36 ให้มาแค่สองหางแค่นี้พี่น้อง กะให้ระวัง 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน กะให้ตัดเล่นนำแน่จ้า ภายในเลข 3 ตัวคือ 932 กะให้ตัด 9339 3223 แล้วก็ 9229 จ้ะ แต่ระวังเลข 6 กระดกเป็นเลข 9 เด้อค่ะ เพราะว่าทางหลวงพี่มีเซนส์นี่ ถ้าแม่นเลข 9 มานี่ 6 กะกลับหัวทันทีเลยพี่น้อง กะให้กันไว้แน่จ้ะ กันทิ้งๆ ไว้เนาะจ้ะ สำหรับ 2 ตัวคือ 3663 แต่ให้กลับ 3993 ไว้นำจ้า กะยังย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางนะคะ สำหรับผู้ใดอยากร่วมบุญสามารถโอนไปได้ที่ 288 026 5967 ธนาคารกรุงไทย 288 026 5967 สามารถโอนเข้าบัญชีทางวัดได้โดยตรงเลยจ้า สาวบ้านนากะเป็นแค่กระบอกเสียงบอกบุญเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องแฟนช่อง FC สายบุญ ร่วมกันบาท 2 บาทกะได้เบิดจ้ะ โอนมื้อละบาทกะได้ค่ะ สะสมแต้มบุญเนาะ โอนมื้อละบาท 3 มื้อกะ 30 มื้อกะ 30 บาท พี่น้องกะได้บุญคือกันเนาะจ้ะ ตามกำลังทรัพย์เนาะจ้ะ อย่าจะเฮ็ดบุญเกินตัวเจ้าของจ้ะ เฮ็ดตามที่สมพอควรเนาะพี่น้องจ้า สาวบ้านนากะขอเป็นกระบอกเสียงบอกบุญค่ะ เนาะค่ะเนาะ กะตามนั่นจ้ากะ FC ขอมาหลายอยู่ค่ะ สำหรับตัวเลขของหลวงพี่มีเซ้นส์ กะเป็นแนวทางคือเก่า ตัวเลขของเซียน กทม. กะเป็นแนวทางคือกันเด้อพี่น้องจ๋า ตัวเลขบ่หลายหางพี่น้อง แต่ละอาจารย์เม็ดเดียวแข็งๆ โคโลจ้ะ กะนำไปพิจารณาเบิ่งในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 หรือผู้ใดนะคะ อยากมีแนวทางมาวางในช่อง สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน กะสามารถแอดไอดีไลน์มาเว้ามาฝากมาต้อนเลยจ้า บ่ว่าจะเป็นตัวเลขบอกบุญ เลขมีที่มา เลขผีบอก หรือเลขความฝันแม่นๆ หรือเลขสูตรหวยคำนวณ สามารถแอดไอดีไลน์มาเว้าได้โดยตรงเลยจ้า เป็นไอดีไลน์ส่วนตัว แอดมาได้ตามนี้เลยเด้อพี่น้องจ้า ไอดีไลน์สาวบ้านนาจ้า กะอย่าลืมพี่น้อง ทุกคลิป ทุกวิดีโอ สาวบ้านนากะยังย้ำเหมือนเดิม เป็นแค่แนวทางจ้า พิจารณาหลายๆ ก่อน ก่อนสินำไปลงทุนเด้อจ้า เอาค่ะ จะทวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 เซียน กทม. ฟันขาดบน วิ่ง 3 เม็ดเดียวโคโล จับคู่ให้หางเดียว 083 083 ให้ตัดเล่นนำเด้อพี่น้อง สำหรับเลขบน เลขล่าง วิ่ง 0 เม็ดเดียวโคโล จับคู่ให้คือ 50 ตัวเดียวโคโล แข็งๆ อั้นล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ 50 นี่จังได๋กะอั้นแท้ สาวบ้านนาคิดว่า ต่อไปเป็นเลขของหลวงพี่มีเซ้นส์ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 932 กับ 36 จ้ะ แค่นี้ล่ะค่ะ สองหางจ้ะ บนล่างเด้อพี่น้อง ต่อยไว้ระวังเลข 9 กับเป็นเลข 6 เด้อพี่น้องจ้า เอาค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนาบ่เว้าหลายยายห่าง ก็ขอพี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ